สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กชายธนพลอุ้ยหา วันนี้เราจะมารีวิวลูกเต๋าคลายเครียดนะครับ ย้ำนะครับคลายเครียดครับ นี่เราจะให้ดูหน้ากล่องก่อน กล่องมันเหมือนกันนะครับ แต่คนละสี นี่หน้ากล่องก็จะมีลูกเต๋าที่เราได้มาโชว์อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ มันมีไฟนะครับ ปุ่มกลาง นี่ไง ไฟแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมโฟกัส นี่เรามาดูด้านบนกันเลยไม่รู้นะ อะไรบลาบลานะ ด้านล่างก็ไม่รู้ บลาบลา ด้านข้าง เขาบอกว่ามันเป็นไฟฉายได้ แล้วก็ กดปุ่มตรงนี้ มันก็จะมีไฟนะ ปุ่มกลางเนี่ย สีปุ่มเนี้ย ปุ่มกลางยังมีไฟ มันจะมีตรงเนี้ย ตรงนี้ก็บิดเล่นไปบิดเล่นมานะ อันนี้แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันหมุนได้แล้วก็ ลื่นๆได้ อันนี้ผมก็ จำไม่ค่อยได้ อันนี้นี่ไงเขาจะบอกเลยกด ปุ่มกลางถึงจะมีไฟนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีบวก บอกส่วนต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาแกะกล่องทั้งสองกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เอาเราจะมาเริ่มต้นแกะกันเลย เอาแล้วนะครับ เราก็แกะกล่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลูกเล่นของมันก็คือนี่มีหลายลูกเล่นมาก อันนี้ผมแนะนำเลยอันเล็ก นี่ ดูนะ กดปุ่มนี้นะ เนี่ยโฟกัสหน่อย ปุ่มกลางเนี่ยนะ เนี่ยปุ่มกลางเนี่ย เนี่ยที่ผมจับอยู่ครึ่งอันนี้กดเข้าไป เนี่ย เห็นไฟใช่ไหม นี่ด้านนี้ยังไม่ชัดพอ นี่เราต้องมาดูด้านนี้ นี่นะครับเปลี่ยนสีไปเองนะ นี่คือลูกเต๋าคลายเครียดมีแค่นี้โอเคจบพักคลิปเอ้ยไม่ใช่ นี่ อันนี้ก็ใส่ถ่านนะ ถ่านแบบว่าถ่านนากาถ่านเล็กๆอ่ะ นี่ แล้วก็หมุนไป แต่ไม่ต้องไปซื้อถ่านให้เปลืองหรอกนะครับ เขามีมาให้อยู่แล้ว นะ ฮะ ไม่ต้องใส่ถ่านก็ได้นะครับ ไม่ใส่เลยครับ นี่ครับ ขอโทษทีนะครับที่ผมพูดผิดพลาด นี่แล้วก็บีบไปบีบมาเล่นไปเล่นมาก็คลายเครียดนะ คลายเครียดโดนเพื่อนด่าเฮ้ๆอันนี้ ใส่ตัวมาก บางครั้งก็จะไปโดนปุ่มนั้นบางครั้งก็จะไปโดนปุ่มนี้โอ้คลายเครียดคลายเครียดเลื่อนมือไปด้วย นะครับ แล้วอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะ มันก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่โฟกัส นี่ไง เห็นแสงอยู่ใช่ไหม อันนี้อาจจะเห็นชัดกว่าอันเมื่อกี้ เนี่ยอันกลางนะ ดู นี่มันเป๊ะเลย นี่นะ แล้วก็บีบไปคลายเครียดนะ อันนี้ก็กดได้นะ อันนี้ก็หมุนได้ มันเป็นลูกลื่นนะ นี่ก็ดันขึ้น ดันลงได้นะครับ กดขึ้นกดลงเหมือนสวิตช์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็อันนี้แหละ กดไปมั่วๆเลย ครับ สำหรับวันนี้เราก็จบคลิปกันแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ ไม่ชอบก็อย่าลืม ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องไปกดอันอื่นมาให้ผมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ด้านล่างมาว่าจะให้รีวิวอะไรอีกนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ชอบพูดผิดครับ